อย่าทำเป็นคนดีเพื่อที่จะให้ใครเห็นว่าคุณเป็นคนดี เพราะว่ามันจะทำได้ไม่นาน แต่จงเป็นคนดีในแบบของตัวคุณเองที่ดีที่สุด เพราะว่าการที่คุณจะเป็นคนดีในสายตาของทุกคนนั้น มันเป็นไปได้ยากมาก เพราะอะไรคุณรู้ไหม ก็เพราะว่าคนแต่ละคนเนี่ย ก็มีมุมมอง มีทัศนคติ และก็มีนิยามของคำว่าคนดีนั้นแตกต่างกันไป คนเราส่วนใหญ่ก็ชอบที่จะตัดสินคนอื่นจากประสบการณ์ชีวิตของตัวเองที่เคยผ่านมา และมันก็จะเหนื่อยมาก ถ้าคุณพยายามทำแบบนั้น และความเป็นตัวตนของคุณเองก็จะค่อยๆหดหายไป แล้วคุณก็จะกลายเป็นคนที่ถูกกระทำ จากการที่คุณพยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองให้คนเหล่านั้นเห็นว่าคุณเป็นคนดี จงได้โปรดกลับมาเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดดีกว่า มันจะง่ายกว่ากันเยอะเลย แล้วมันจะทำให้คุณมีความสุขกับการที่ได้เป็นตัวเอง ความภาคภูมิใจ ความรัก ความมั่นใจ และก็ความศรัทธาในตัวของคุณเอง ก็จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ โดยที่คุณไม่ต้องไปพยายาม และขอให้คุณรู้ไว้อย่างหนึ่งนะว่า เราไม่สามารถที่จะทำให้ใครถูกใจหรือพอใจได้ทั้งหมด ทุกคนก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป ดังสุภาษิตภาษาอังกฤษที่ว่า no one perfect ดีที่สุดก็คือเป็นตัวเรานั่นแหละในแบบที่ดีที่สุด แล้วคุณก็พัฒนามันให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ยิ่งถ้าคุณเป็นตัวของตัวเองในแบบของคุณแล้วแล้วก็มันจะสามารถทำให้คุณเลือกเพื่อนเลือกคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณได้แบบง่ายๆ ครูมีมี่ก็ฝากติดตาม YouTube มี Happy Now by ครูมีมี่ และก็ Facebook Page นะคะที่ครูมีมี่ Happy Now ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ